วัดเจ็ดยอดหรือวัดโพธารามมหาวิหาร เคยเป็นสถานที่สังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่ 8 ของโลกค่ะ และเจดีย์ศรีมหาโพธิ์พุทธคยา ถือเป็นพระธาตุประจำปีคนเกิดปีมะเส็ง หรือปีงูเล็กด้วยค่ะ แต่จริงๆ แล้วตามความเชื่อของชาวล้านนา พระธาตุประจำวันเกิดปีนี้คือโพธิบัลลังก์ วิหารมหาโพธิ์เจดีย์รัฐพิหารในประเทศอินเดียค่ะ แต่เนื่องจากสถานที่นั้นอยู่ไกล เลยให้พระเจดีย์เจ็ดยอดที่มีลักษณะใกล้เคียงกัน เป็นพระธาตุประจำคนเกิดปีนี้แทนค่ะ ทรงยอดปรางค์จะเป็นตามแบบพุทธคยาอินเดียมีอยู่ 7 ยอดด้วยกันค่ะ และรอบๆ บริเวณวัดนะคะ จะมีต้นไม้ใหญ่มากๆ เลยค่ะ ซึ่งจะมีพระพุทธรูปนะคะ วางเรียงรายอยู่ใต้ต้นโพธิ์ด้วยค่ะ สงบเงียบแล้วก็สวยงามมากๆ ค่ะ ศิลปกรรมที่วัดแห่งนี้นะคะ จะมีลักษณะเดียวกันกับศิลปกรรมที่มีอยู่ในประเทศอินเดียทั้งหมดเลยค่ะ